ดูดวงชาวราศีกรกฎ พ้นวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ไม่เคยกลัวใคร ตอนที่สอง โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้เป็นยังไงครับ ตกตำแหน่งสามถ้วยทอง แปลว่าดวงชะตานี้ตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน มีภาระแบกไว้อย่างหนักหน่วงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ แต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีครับดวงนี้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ผมมีความใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มไม่เคยกลัวใคร ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีใด ครับแต่ดวงนี้ขึ้นเร็วลงเร็วให้ท่านระแวดระวัง ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี นะผมจะติดเกิดขึ้นในโชคชะตาทำตามแบบแผนประเพณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา The Lovers บังเกิดขึ้น ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครสิ้นไหน The World บังเกิดการที่ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันได้มองการไกลถึงอนาคต มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆเข้ามาตกตำแหน่งสองเหรียญเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลัง ดวงชะตานี้อัศวินขี่ม้าถือดาบ ปาดประหารศัตรูโมมานปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซิที่ไหน ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดแต่ให้พิเทศตกตำแหน่งในดวงชะตา ในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีให้มองการไกลถึงอนาคตนะผมมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ถึงแม้ท่านจะไม่เคยกลัวใครแต่ก็ต้องระวังเพราะว่าดวงชะตามันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผัน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเอาแน่เอานอนไม่ได้นะ เพราะนั้นท่านควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรองคิดได้ดีไตร่ตรองให้รอบคอบ นะผมมีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นเพราะฉะนั้นดวงนี้จะทำยังไงครับ นะผมทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ได้ไหมไม่ได้ นะผมต้องรู้ นะว่าใครกลั่นแกล้งคุณใครกลั่นแกล้งคุณคุณต้องลงหลบหลีกอย่าไปเจอ ครับผมเขาจะพยายามเจอคุณให้มากที่สุดพวกนี้มันจะสื่อถึง เพราะนั้นควรที่จะต้องนะครับหลบหลีกซ่อนเร้น The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี The Magician สายยานทวยเทพ นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา The High Priestess บังเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับตกตำแหน่งสิบเหรียญ นะผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังฟ้าผ่า The Tower เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายให้ท่านค่อยๆประดิษฐ์ประดอย มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตานี้ใช่กลัวใครที่ไหน การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเกิดขึ้นในดวงชะตานี้ นะผมเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่กลัวใครอย่างน้อยก็ต้องนับระแวดระวังเอาไว้ก่อน เพราะเพราะว่าคนในสิ่งต่างๆที่เข้ามาในบริวารของท่าน ท่านก็ต้องดูแลเขาด้วย ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวหมูกุ้ง ครับคนในบริวารได้หมดครับเป็นสุนัขก็ได้ นะผมให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆนะครับ
สำหรับชาวราศีกรกฎที่อ่อนไหวและเปี่ยมด้วยความรัก เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่น่าประทับใจ ดวงดาวได้เรียงแถวในลักษณะที่จะนำพาความสำเร็จ และความสุขมาสู่ชีวิตของคุณในหลาย ๆ ด้าน เดือนนี้เป็นเหมือนกับการเปิดหน้าใหม่ของหนังสือเล่มสำคัญในชีวิต ที่คุณจะได้พบกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น และประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้นในแบบที่ไม่เคยคิดมาก่อน ด้านการงานก้าวสู่จุดสูงสุดแห่งความสำเร็จ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาทองของชาวราศีกรกฎในด้านการงาน เหมือนกับว่าคุณกำลังปีนเขาที่สูงชันมาตลอด และในที่สุดก็ใกล้จะถึงจุดสูงสุดแล้ว ความพยายามและความอดทนที่คุณสั่งสมมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน ในสัปดาห์แรกของเดือน คุณจะพบว่าผู้บังคับบัญชาเริ่มให้ความสนใจกับผลงานของคุณมากขึ้น อาจมีการมอบหมายโปรเจกต์สำคัญ ที่จะทำให้คุณได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ เช่น ถ้าคุณทำงานในสายการตลาด อาจได้รับมอบหมายให้ดูแลแคมเปญใหญ่ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของบริษัท หรือถ้าคุณเป็นครูอาจได้รับโอกาสนำเสนอวิธีการสอนใหม่ที่จะปฏิวัติการศึกษาในสถานศึกษาของคุณ ช่วงกลางเดือนจะเป็นระยะเวลาที่ต้องใช้ความระมัดระวัง และความอดทนสูง เพราะจะมีความท้าทายใหม่ ๆ เข้ามา แต่ด้วยสัญชาตญาณที่แข็งแกร่งของชาวราศีกรกฎ คุณจะสามารถหาทางแก้ไขปัญหาได้อย่างชาญฉลาด เหมือนกับเจ้าปูที่สามารถเดินทางไปได้ทุกทิศทาง คุณจะหาหนทางที่เหมาะสมที่สุดในการจัดการกับสถานการณ์ที่ซับซ้อน สิ่งที่ควรระวังคือการทำงานร่วมกับผู้อื่น ความอ่อนไหวทางอารมณ์ของคุณอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงาน ดังนั้นควรเปิดใจรับฟังและสื่อสารอย่างชัดเจน เช่น ถ้าเพื่อนร่วมงานวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของคุณ อย่ารีบโกรธ แต่ให้ลองฟังเหตุผลและนำมาปรับปรุงงานให้ดีขึ้น ปลายเดือนจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งหรือการเพิ่มเงินเดือน โอกาสใหม่ๆ จะเปิดมาให้คุณ เหมือนกับประตูที่เคยปิดมาตลอดกำลังจะเปิดออก ให้คุณได้ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ด้านการเงิน คลื่นแห่งความมั่งคั่งกำลังมา เรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎเดือนนี้จะมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ เหมือนกับมหาสมุทรที่มีคลื่นขึ้นลง แต่โดยรวมแล้วจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ช่วงต้นเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามา แต่ไม่ต้องกังวล เพราะเงินที่ออกไปจะกลับมาในรูปแบบของผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากขึ้น การลงทุนที่เคยทำไว้จะเริ่มให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ โดยเฉพาะการลงทุนระยะยาวที่คุณอาจเคยสงสัยว่าจะได้กำไรหรือไม่ เดือนนี้จะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าความอดทน ในการลงทุนนั้นคุ้มค่าอย่างจริง เช่นหุ้นที่ซื้อไว้นานแล้วอาจขึ้นราคาอย่างน่าพอใจ หรือการฝากเงินระยะยาวที่เคยทำไว้จะครบกำหนดพร้อมดอกเบี้ยที่งาม ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะกับการวางแผนการเงินใหม่ ความสามารถในการวิเคราะห์และความรอบคอบของชาวราศีกรกฎจะช่วยให้คุณตัดสินใจเรื่องการเงินได้อย่างถูกต้อง การซื้อของใช้ในบ้าน หรือการปรับปรุงที่อยู่อาศัยจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะจะเพิ่มมูลค่าและความสะดวกสบายให้กับชีวิตของคุณด้วย อย่างไรก็ตาม ควรระวังการใช้จ่ายแบบตามอารมณ์ ความอ่อนไหวทางอารมณ์ของคุณอาจทำให้ซื้อของที่ไม่จำเป็นเมื่ออารมณ์ไม่ดี เช่น การช้อปปิ้งออนไลน์เมื่อเครียด หรือการสั่งอาหารแพงๆเมื่อเศร้า แนะนำให้มีบัญชีเงินฉุกเฉินแยกไว้ตั้งหากและกำหนดงบประมาณรายเดือนอย่างชัดเจน ปลายเดือนจะมีโอกาสทำเงินเพิ่มจากงานพิเศษหรือธุรกิจเสริม ถ้าคุณมีความสามารถพิเศษอย่างการทำขนม การเขียนหรือการสอนพิเศษ เดือนนี้จะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการนำมาสร้างรายได้เสริม ความเอาใจใส่และความละเอียดรอบคอบของคุณ จะทำให้ลูกค้าประทับใจและกลับมาใช้บริการอีกครั้ง สำหรับคนโสดการเจอรักแท้ที่รอคอย ชาวราศีกรกฎที่ยังโสดอยู่ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเดือนนี้ความรักจะเข้ามาในชีวิตแบบไม่ทันตั้งตัว เหมือนกับแสงแรกของพระอาทิตย์ที่ส่องเข้ามาในยามรุ่งสางนำความอบอุ่นและความหงมาสู่หัวใจที่เคยว่างเปล่า ช่วงต้นเดือนจะมีการพบปะผู้คนใหม่ๆ ในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด อาจเป็นในงานเลี้ยงของเพื่อน การประชุมงาน หรือแม้กระทั่งในร้านกาแฟที่คุณแวะซื้อเครื่องดื่มประจำ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณจะมีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจอย่างแปลกประหลาด ไม่ใช่ความหล่อหรือความสวยภายนอกเท่านั้น แต่เป็นเสน่ห์ที่มาจากภายในที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณของคุณ การสนทนาครั้งแรกอาจเป็นแค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ เช่น การขอยืมปากกา การถามทางไปยังสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง หรือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังเรื่องเดียวกันที่ทั้งคู่ดู แต่การสนทนาสั้นๆ นั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่สวยงาม คุณจะรู้สึกถึงการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้ง เหมือนกับการพบเพื่อนเก่าที่ไม่ได้พบกันมานาน แม้ว่าจะเป็นการพบกันครั้งแรกก็ตาม ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงของการทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้ง การแลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิต ความฝัน และความหวัง คุณจะค้นพบว่าบุคคลนี้มีความเข้าใจในความรู้สึกและความต้องการของคุณอย่างน่าอัศจรรย์ การออกเดทครั้งแรกอาจเป็นสิ่งที่เรียบง่าย เช่น การเดินเล่นในสวน การไปดูภาพยนตร์ หรือการนั่งคุยที่ร้านกาแฟ แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจะไม่เรียบง่ายเลย สำหรับชาวราศีกรกฎที่ชอบความมั่นคงและความปลอดภัยทางอารมณ์ บุคคลนี้จะทำให้คุณรู้สึกได้รับการดูแลและการปกป้อง ไม่ใช่ในแบบที่ทำให้รู้สึกอ่อนแอ แต่ในแบบที่ทำให้รู้สึกมีคุณค่าและถูกเข้าใจ พวกเขาจะไม่พยายามเปลี่ยนแปลงคุณ แต่จะยอมรับและชื่นชมในความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น ทั้งคู่จะเริ่มคุยกันเรื่องอนาคต การวางแผนร่วมกันและการเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกันและกัน ความรักที่เข้ามานี้จะไม่ใช่ความรักที่ลุกไหม้รุนแรงแล้วดับลง แต่จะเป็นความรักที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืน สำหรับคนมีคู่การเสริมสร้างความผูกพันที่แข็งแกร่งขึ้น ชาวราศีกรกฎที่มีคู่รักหรือคู่ครองแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาของการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งขึ้น เหมือนกับการปลูกต้นไม้ที่ได้ดูแลมาอย่างยาวนาน และในที่สุดก็เริ่มเห็นผลผลิที่หวานหอม ช่วงต้นเดือนอาจมีบททดสอบเล็กๆ น้อยๆ เข้ามาในความสัมพันธ์ อาจเป็นความเข้าใจผิดเรื่องเล็กน้อย หรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน แต่สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นโอกาสในการเข้าใจกันมากขึ้น เช่น คู่รักของคุณอาจมีมุมมองเรื่องการใช้เงินที่แตกต่างจากคุณ แทนที่จะทะเลาะกัน ลองนั่งคุยกันอย่างเปิดใจ คุณอาจค้นพบว่าความแตกต่างนี้ช่วยให้ความสัมพันธ์มีความสมดุลมากขึ้น ความอ่อนไหวและความเอาใจใส่ของชาวราศีกรกฎจะเป็นจุดแข็งในการแก้ไขปัญหา และเสริมสร้างความผูกพัน คุณจะสังเกตเห็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่คู่รักของคุณต้องการ และสามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสม การเซอร์ไพรส์เล็ก ๆ เช่น การทำอาหารที่คู่รักชอบ การเขียนโน้ตเล็ก ๆ ใส่ในกระเป๋า หรือการจัดให้มีเวลาอยู่ด้วยกันแบบสบายๆ จะทำให้ความสัมพันธ์มีความหวานหอมเพิ่มขึ้น ช่วงกลางเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะกับการวางแผนอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนเดินทาง การย้ายบ้านใหม่ หรือแม้กระทั่งการวางแผนครอบครัว การสื่อสารในช่วงนี้จะราบรื่นและเข้าใจกันได้ดี ทั้งคู่จะมองเห็นเป้าหมายเดียวกัน และพร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน สำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะแต่งงานหรือหมั้น เดือนนี้จะมีสัญญาณบวกมากมาย การสนทนาเรื่องการแต่งงานจะเป็นไปอย่างธรรมชาติ และไม่มีแรงกดดัน ครอบครัวทั้งสองฝ่ายจะให้การสนับสนุนที่ดี และอาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการได้รับพรจากผู้ใหญ่ ปลายเดือนจะเป็นช่วงของการเฉลิมฉลองความสุขร่วมกัน อาจมีโอกาสพิเศษเช่น วันครบรอบที่สำคัญ การได้รับข่าวดีร่วมกัน หรือการบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ร่วมกัน ความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงและความอบอุ่นมากขึ้น เหมือนกับบ้านที่สร้างขึ้นมาด้วยความรักและความเข้าใจ ข้อแนะนำสำคัญสำหรับทั้งคนโสดและคนมีคู่ คือการเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ความรักไม่ใช่สิ่งที่คงที่ แต่เป็นสิ่งที่เติบโตและพัฒนาไปเรื่อยๆ การยอมรับในจุดแข็งและจุดอ่อนของตนเองและของคู่รัก จะทำให้ความสัมพันธ์มีความสุขและยั่งยืนยิ่งขึ้น เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ความฝันกลายเป็นความจริง ความพยายามเก็บเกี่ยวผลสำเร็จ และความรักเบ่งบานอย่างสวยงามสำหรับชาวราศีกรกฎนี่คือช่วงเวลาที่ดวงดาวส่องแสงให้ชีวิต เต็มไปด้วยความสุขและความหวัง